รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนท่านสุชัยบูรณะประธานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายชัชวาล คำอ้อผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการวิทยากรอำเภอเพื่อทำหน้าที่ให้ความรู้แก่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรกรณีครบวาระในวันนี้ ผมขอนำเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมตามประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเรื่องให้มีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยกำหนดเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้การดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรจึงได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการวิทยากรอำเภอเพื่อทำหน้าที่ให้ความรู้แก่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรกรณีครบวาระโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้เข้าใจขั้นตอนในการปฏิบัติหน้าที่และให้การปฏิบัติงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันลดข้อร้องเรียนจากการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กลุ่มเป้าหมายในการอบรมประกอบด้วยคณะอนุกรรมการประจำอำเภอและผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งเก้าอำเภอข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานเลือกตั้งรวมทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยคนระยะเวลาในการอบรมจำนวนหนึ่งวันวิทยากรได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดยโสธร ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญครับ
เชิญครับ เชิญนั่งเลยครับขออนุญาตเชิญนั่งเลยครับ ตรวจการเลือกตั้ง ทั้งห้าท่านด้วยความเคารพครับท่าน คณะกรรมการ การเลือกตั้งประจำองค์การส่วนจังหวัด ยโสธรทั้งสี่ท่านท่านผู้ในการ การเลือกตั้ง จังหวัดยโสธร ท่าน วิทยโสธร และที่สำคัญที่สุด ผู้ที่ท่านนายอำเภอ ในฐานะประธานอนุกรรมการ จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ระดับอำเภอไว้วางใจ ให้ทุกท่านเป็นวิทยากรประจำอำเภอ ในวันนี้ที่เคารพรักครับ ผมสมชัยบุญนะตำแหน่งทางราชการปลัดจังหวัดยโสธรอีกตำแหน่งทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรต้องใช้คำว่าขอบคุณทุกท่าน ด้วยใจจริง ที่ท่านตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งจะมีทั้งการ จัดการเลือกตั้งระดับชาติระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้การสำเร็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนทั้งหมด ของการเลือกตั้งซึ่งเป็นตัวแทนประชาชน ตามรัฐธรรมนูญ บัญญัติไว้ ตั้งแต่ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยกเว้นการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ไม่ได้มาจากประชาชนมาจากกลุ่มอาชีพการจัดการเลือกตั้งเป็นคนละแบบ จากนั้นการเลือกตั้งนายกองค์การส่วนจังหวัดระดับท้องถิ่นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาล นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลล้วนมีความสำคัญเพราะเป็นตัวแทนประชาชน ที่จะสำเร็จได้ทุกครั้ง ผู้ที่มีความสำคัญที่สุด ที่ทำให้การจัดการเลือกตั้งที่ผมกล่าวมาประสบความสำเร็จหาใช่คณะกรรมการผู้ตรวจการพวกผมไม่ ความสำเร็จดูระดับหน่วยเลือกตั้ง ที่เลือกตั้ง คนที่สำคัญที่สุดเราใช้ชื่อว่าคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เพราะเขาคือผู้จัดการเลือกตั้ง ให้เป็นด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรม เขาเป็นเจ้าพนักงานตั้งแต่วันแรกที่ท่านนายอำเภอลงนาม ในฐานะประธานอนุได้รับมอบหมายจากคณะการเลือกตั้งจังหวัดมอบให้ เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา การกระทำใด ของเจ้าพนักงาน ที่อยากให้ท่านไปย้ำ ถ้าเป็นไปโดยสุจริตแม้จะผิดบ้างพลาดบ้างแต่ดูแล้วเกิดจากความสุจริต ย่อมได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย กลับกัน ความเป็นเจ้าพนักงานคณะการประจำหน่วยเลือกตั้ง หากไปเอ็นไปเอียงไปชมไปเชียร์ไปบอกไปกล่าวในขณะที่อยู่หน่วยเลือกตั้งให้เลือกเบอร์นู้นเบอร์นี้สมมติเป็นต้น หรือคะแนนกาเบอร์หนึ่งอ่านไปให้เบอร์หนึ่งสมมติ เอ็นเอียง โดยการทุจริตโทษที่จะได้รับของความเป็นเจ้าพนักงาน สองเท่าของบุคคลทั่วไปที่ศาลจะพิจารณา ดังนั้นสิ่งที่เอาประสบการณ์ความเป็นนายอำเภอมาพูดเน้นย้ำว่าท่านคือเจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วได้รับการแต่งตั้ง ท่านจะต้องเป็นไปด้วยความสุจริตเป็นกลางเที่ยงธรรมรักใครชอบใครท่านมีสิทธิ์เข้าไปกาคูหาได้การจบการทำหน้าที่ต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นเรื่องสำคัญคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สองความรู้ของผู้ที่จะจัดการเลือกตั้งต้องมีพอสมควร เราเพิ่งเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าท่านนายอำเภอ ก็จะให้ท่านผู้ใหญ่บ้านพิจารณาเลือกคนเดิมที่เคยทำหน้าที่มาเป็นหลักก่อนจะได้มีความรู้มีความเข้าใจในการทำหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ สาม ก่อนการเลือกตั้งก็จะต้องมีการอบรมความรู้เช่นวันนี้ท่านวิทยากรครูกอใช้ครูกอวิทยากรอำเภอมารับความรู้เพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้ ในวันถัดไป ต้องมีความรู้มีการอบรมมีความเข้าใจและมีการจัดการ สมมติ ในการอบรมว่าที่เลือกตั้งเป็นยังไงวางหีบวางคูหาทางเข้าทางออกอยู่อย่างไรเช่นวันนี้ก็จะมีวิทยากรมาอบรมให้กับทุกท่านทราบฉะนั้นความสำคัญของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะมีสามวันครับหนึ่งอบรมสองวันรับพัสดุโดยเฉพาะบัตรเลือกตั้งตราประทับต่างๆที่มีต้องเปิดทีละใบเปิดทีละใบเพราะจะมีการประทับตรา มีการเซ็นรับหลังบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อย เช็คทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ค่อยกลับ วันสำคัญวันที่หนึ่งอบรมวันที่สองรับพัสดุอุปกรณ์ วันที่สามคือการจัดการเลือกตั้งจริงคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ต้องมาแต่เช้าเจ็ดนาฬิกานัดหมายให้ได้ เพื่อมาดูความพร้อมหน้าหน่วยเลือกตั้งจริงๆแล้ววันรับวัสดุอุปกรณ์ต้องไปจัดสถานที่ก่อนนะครับบ่ายๆก็ไปดูสถานที่ให้พร้อมแต่เช้ามาต้องไปดูป้ายหน้าหน่วยที่จะต้องติดบัญชีต่างๆที่ต้องไปตามตัวอย่างที่อยู่ด้านหน้าท่านต้องมีให้ครบ นะครับต้องมีให้ครบทุกอย่าง ไปเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งเวลาเจ็ดนาฬิกาของวันเลือกตั้งแปดนาฬิกาพร้อมธงชาติขึ้นมีนาฬิกากลางให้ประชาชนดู เปิดหีบก่อนสักสิบนาทีให้พี่น้องประชาชนเป็นสักขีพยานว่าเป็นหีบเปล่ารับสายงานเรียบร้อยตามระเบียบกฎหมายเดี๋ยวผอ.กกตท่านจะย้ำจากนั้นเริ่มเดินการเลือกตั้งไปจนถึงเจ็ดนาฬิกาเสร็จสิ้น ประกาศปิดการลงคะแนน ดำเนินการนับบัตรลงคะแนนต่อไป ก็เลือกคนที่ตัดสินใจดีๆในการพิจารณาบัตร อย่าเอาคนอ้างอ้างอึ้งๆจะทำให้ประชาชนที่อยู่เขาเกิดการร้องการเรียน บัตรดีเบอร์ดีสองตามชัดๆบัตรเสียการทับหมายเลขบัตรเสียเขียน
สำหรับวันนี้ก็ step เดิมนะคะ ท่านใดที่มาก็จะเป็นในส่วนของบุคคลภายนอกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เพราะว่าท่านได้รับค่าตอบแทนไปแล้วนะ ท่านก็ทราบอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยรับค่าพาหนะมาก ขอเรียนเชิญค่ะพอดีเดี๋ยวเป็นภาพถ่ายที่จะถ่ายลงไปนะคะ
ตอบให้ตรงกันนิดหน่อย
หน้าที่ของแต่ละบุคคลให้ไปศึกษา เพราะว่าคู่มือเขามีไว้ให้ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น มีบรรยายสองชั่วโมงแล้วมาดูวิดีทัศน์ใช่ไหมคะ แล้วก็มาฝึกปฏิบัติสามเป็นหกนะ ทีนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาจะไม่มีวิดีทัศน์ให้ดู ไม่มีวิดีทัศน์นะคะ ฝึกปฏิบัติอีกสี่ชั่วโมง แล้วในการฝึกปฏิบัติจะมีข้อเน้นย้ำขึ้นมาอีกนะคะ จะมีข้อเน้นย้ำขึ้นมาอีกเพื่อป้องกันข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นทำอย่างไรนะคะ ทุกท่านไปถ่ายทอด อะไรก็แล้วแต่เราเชื่อในศักยภาพของทุกท่านนะคะ ทุกคนทราบเท่ากันหมดค่ะ คู่มือมีเหมือนกัน อยู่ที่ว่าท่านใดจะใฝ่รู้เท่านั้นเอง คู่มือเปิดอ่านค่ะ เพราะไม่มีใครเก่งมาจากแต่เกิด เรียกว่าเหมือนกัน เราคุกคีกับการเลือกตั้งมา ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปี ตั้งแต่ก่อตั้งกกตมานะคะ เราก็ศึกษามาตลอด เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับระเบียบกฎหมายเดิม กฎหมายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติด นะคะ เลือกตั้งของเทศบาล สำราญที่ผ่านมานะคะต้องชื่นชมมากเลย สำราญเลือกตั้งนายกนะคะนายก แล้วจบได้สวยมาก ไม่มีเรื่องร้องเรียนกปนปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องหมด แต่พลาดตรงไหน เราพลาดตรงงานทะเบียน อันนี้ไม่ได้ต่อว่านะ ไม่ได้ต่อว่างานทะเบียนของอำเภอเมืองนะ เพียงแต่ว่า เราเราทราบว่าทางทางท่านอาจจะงานเยอะด้วยอาจจะยุ่งไปทีนี้ เราขอ
ภรชิวลี นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดโครงการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร กรณีที่จะเข้าสู่พิธีเปิดค่ะ ดิฉันให้ขออนุญาตแนะนำท่านประธานในพิธี
มันสาเหตุมาจากคุณยายเข้าไปใช้สิทธิเลือกตั้ง พอไปใช้สิทธิเลือกตั้งปุ๊บ คุณยายก็เดินมาฉีกบัตรเลือกตั้ง แล้วคุณยายจะขอเปลี่ยนบัตรใหม่ เพราะคุณยายกาผิดเบอร์ กาเบอร์หนึ่งแล้ว กาผิดก็เลยสิไปขอใหม่ก็เลยฉีกบัตร ก็เลยจะขอเปลี่ยน ซึ่งคุณยายไม่มีเจตนา ณ ตอนนั้นเราก็ดำเนินการไปตามปกตินะคะ ก็คือปรับ ห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะคะ
โดยรับ มารับปั๊บพอมีชื่อบางคนบางคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาเขียนชื่อลงไป นะครับ มันก็ยังไม่รับนะครับแต่ก่อนที่จะนับคะแนน ต้องมาดำเนินการแก้ไขก็คือการ กบนเราก็มาฉีกต้นขั้วออกจากบัตรซะนะครับ สามารถที่จะเอาคืนไปไว้ในเล่มได้ไหม อย่างเงี้ยนะ เพราะว่าถ้าเขาลงคะแนนไปปั๊บเนี่ย ขั้นตอนในระหว่างช่วงกลางวันเนี่ย เราทำการแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าบัตรมันหย่อนลงไปในหีบ เราช่วงนั้นเราไม่สามารถที่จะเปิดหีบออกมาเพื่อแก้ไข ไขในห้องนั้นต้องก่อนการนับคะแนนห้องที่เปิดออกมา ที่จะก่อนการนับคะแนนเนี่ยเราต้องมาฉีกต้นขั้วออกจากตัวบัตรก่อนก่อนที่จะทำการ ดำเนินกระบวนการนับคะแนนเพื่อไม่ให้ผู้ที่มา สังเกตการทราบได้ว่าบัตรนี้ ใครลงคะแนนให้กับใครนี่คือนี่คือ ในส่วนที่ที่เราสามารถที่จะแนะนำให้แก้ไขนะครับ ปัญหาร้ายแรงอื่นๆเคยมีเกิดไหม ก็มีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เคสที่ทางหัวหน้าโชว์บอกว่ากรณีฉีกบัตร นะครับ วันอบรมท่านเน้นย้ำกับกปนกับรปภ กับเจ้าหน้าที่รปภให้หน่อยแล้วก็กปนด้วยกรณีเกิดการกระทำความผิดเกิดขึ้นในที่เลือกตั้ง กรรมการประจำหน่วยต้องประชุม มอบหมายกปนคนใดคนหนึ่ง ไปร้องทุกข์หรือไปแจ้งความไปกล่าวโทษ นะครับ แต่ถ้าเป็นเหตุที่ เจ้าที่รปภพบเห็นซึ่งมันซึ่งหน้าอยู่แล้วเนี่ย ในกฎหมายมาตราสามสิบสอง ของรปไอของพรบเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ให้อำนาจ เจ้าที่รปภ นะครับจับกุมได้เลยนำส่งเจ้าพนักงานนำส่งพนักงานสอบสวน นะครับ แต่ปัญหาที่ท่านกล่าวถึงก็คือเจ้าที่รปภเนี่ยไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับ ทั้งที่เป็นเจ้าที่ตำรวจนะ นะครับ ก็เคสนั้นก็จบลงด้วยดี นะครับปรับท่านสภ.เมือง เอ็นดูปรับไปสองร้อย ทั้งนี้โทษสูงสุดปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ปรับไปสองร้อยนะครับเคสเขาไม่ตั้งใจ